มาจ้ามาเลย มาแกะหมกฮวกกันเนาะจ้าเนาะ ลูกอ็อดนะจ้าเนาะ นี่ หมกเองเด้อจ้าซื้อมาอัน จากตลาดเนาะ
แม่
มาหมกเอง
แม่จ๋า
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆอันนี้ก็คือก้อยขมเนาะจ้ะเนาะ
แม่ แต่ก็ จะช่วยน้องด้วยแม่
ก้อยขม แซ่บๆนำกันจ้ะ มาเนี่ย
เอ้
กระติบข้าวหน่อย
ยโอ้ย
มันนี้กินกับลูกสาวเลยจ้ะเด้อ
อ่า
กินลูกสาวคือเก่าแซ่บๆ มาเด้อจ้ะเด้อกินข้าวนำกันจ้ะ น้องจ้า ลูกอ็อดคือหยัง ลูกฮวกนั่นเองนะจ๊ะเนาะฮวกกบพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ นี่มะเขือเปราะมะเขือโปรดผักนั่ง ผักคุณเลิศนะจ๊ะพี่น้อง มาเนี่ยกินสองคนกับลูกแซ่บมาเนี่ยมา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 พี่น้องมา ก้อยขมก้อยขม แซ่บๆเอาหนูอ่ะ ไป ยังไม่ทันอยาก ขหน่อยจ้ะ หมกฮวก กินข้าวผู้เดียวมาเนี่ย ก็มีคนนะจ๊ะเนาะอยู่กับอันคนหน่อย สองคนเพิ่นก็แล่นเลาะอยู่ แม่ก็นั่งกินข้าว จะกินแต่ไหนเนาะ หมกฮวกแซ่บคือกันเนาะจ๊ะพี่น้อง กินทุกอย่าง นะจ๊ะนะ
แม่
นะ
เอาน้องยิงให้
ตัวยุง เห็นผู้เดียวบอกผู้เดียว มันก็หลายหลาย อันนี้มา
หนูอยากกินขนมจีน
อยากกินน้ำจีน อยากกินน้ำจีนมาเที่ยง แข็งกับมาจับ
โอ้ย
โอ้ยไปอาจารย์มาแม่ใส่ให้ มาเข้าท้อง
แม่
จ้ะ
ที่ไหน
จานมาแล้วเหรอ
แม่ แม่อยากบ้า แม่ แม่จ๋า
จ้ะ
อยากให้หนังบ้าน
แข็ง
หนูอยากให้หนังบ้าน
เออเดี๋ยวใส่ให้ บัดนี้ก็คือสิพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พุทโธ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอสำหรับนี้นะพี่น้องเนาะ เผ็ด พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าได้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ
บัว
ฝากเป็นกำลังแรงใจนำแน่เด้อจ้า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ